สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะครับ จากฟาร์ม MU-X นะครับ จาก isuzumetro สาขาหัวลำโพงนะครับ วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ MU-X ตัวเริ่มต้นนะฮะ Active เอ่อ Active นี่ตัวเริ่มต้นสีเงินนะฮะ สีเงินโบฮีเมียนนะฮะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แต่คันนี้ขาวมุกนะฮะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะ เป็นราคารวมขาวมุกนะฮะหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องแต่งรถอะไรไปบ้างนะฮะ เสริมหล่อยังไงบ้างนะครับ เริ่มแต่ชิ้นแรกนะครับ เอ่อ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าที่ครอบไปเลยนะครับ สวยงามนะครับ เอ่อ มีสัญลักษณ์ MU-X ด้วยนะฮะ แล้วก็มีคาดสีน้ำเงินแดงนะฮะ อันนี้เป็นของชิ้นนี้เป็นของวาซูมานะครับ และอันนี้นะครับ เอ่อ เป็นของ Freeform เริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกนะฮะ ชุด ชุดเต็มนี้ สิบเก้า ชิ้นนะฮะ ชิ้นแรก เอ่อ เป็นตัวหนังสือติดฝากระโปรงนะฮะ เป็น signature เลยนะครับ อ่า ค่อยๆโพสเลยน้อง อ่า อ่า แล้วก็มาที่สเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับ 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 จะแนบจะเนียนจะยึดไปเลยนะครับ อันนี้ Freeform นะฮะ ของ Freeform นะครับ ชุดนี้ สิบเก้า ชิ้นนะครับ แล้วก็คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อมีสี่ล้อเลยนะฮะ จะแนบจะเนียนเลยนะครับ เป็นรุ่นของเขาเลยนะทำมาเฉพาะ แล้วก็ตามด้วยกาบข้างแล้วก็ครอบบันไดนะครับ ของ Freeform ทุกชิ้นมีสัญลักษณ์ Freeform หมดนะครับ ค่อยๆโพสลูก อ่า อันนี้ก็คิ้วล้อคิ้วหลังนะครับ อันนี้คิ้วหลัง คิ้วหลังนะครับ ครับ แล้วก็สเกิร์ตนะครับ สเกิร์ต สเกิร์ตหลังนะครับ อันนี้ปลายท่อเป็นท่อกลมนะฮะ มีสัญลักษณ์ Freeform เหมือนกันนะครับ ดูทีละชิ้นนะครับ อันนี้เป็นชุดชิ้นหลังนะฮะ สเกิร์ตหลัง ของ Freeform นะครับ สิบเก้า ชิ้นนี้ชุดเต็มมีราคาพิเศษนะฮะ inbox โทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยคาดเอวนะฮะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ คาดเอวมีไฟนะครับ เปิดไฟเลยแล้วจะติด นี่ครับ ค่อยๆโพสนะฮะ คาดเอวนะฮะ มีไฟ คาดเอวมีไฟนะฮะ แล้วก็ กันรอยท้ายนะครับ ติดกับกันชนหลังเลยนะฮะ แนบเนียนนะฮะ แล้วก็มีงุ้มนะฮะ คือคุ้มครองข้างหลังเลยนะครับ ไม่ให้เป็นรอยนะครับ อันนี้เป็นของ Freeform ที่ชุดนี้ สิบเก้า ชิ้นนะฮะ ไล่ไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะสปอยเลอร์หลังเนี่ยครอบเข้าไปเลยนะฮะดูเป็นมิติมากขึ้นนะฮะดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตขึ้นเดี๋ยวให้โค้ดใกล้ๆเลยนะครับ อ่ามามาตรงนี้ครับอันนี้ Freeform อ่าโอเค เดี๋ยวลองไปเดี๋ยวไปข้างหลังนะฮะแบบให้ดูแบบ มิติข้างหลังหน่อยนะครับสวยๆนะฮะ ให้น้องเขาโพสให้ฮะเดี๋ยวเชิญด้านข้างนะครับและคันนี้พิเศษเข้าไปอีกนะฮะเอ่อมีค่ามี ราวหลังคานะครับโทษนะฮะมีราวหลังคา เหมือนตัวท็อปเลยนะครับราวหลังคานะครับ โพสใกล้ๆเลยครับราวหลังคายาวมาเลยนะครับเป็นของรุ่นของเขาเลยนะจาก Freeform นะฮะชุดเต็มนี้ชุดเต็มนี้สิบเก้าชิ้นบวกราวหลังคานะครับ ราวหลังคานะฮะ เดี๋ยวโพสโพสข้างๆอีกนะฮะ อืม นี่ฮะ สวยงามฮะ เดี๋ยวจะให้โพสรอบรถอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเราไปด้านหน้ากันนะครับโพสรอบรถเลยนะครับโพสรอบรถอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โพสให้เห็นแบบทุกมิติของตัวรถคันนี้นะฮะที่ใส่ Freeform สิบเก้า ชิ้น กระจังหน้าวาซูมาแล้วก็ราวหลังคาของ Freeform นะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวโพสให้โพสรอบคันเลยนะครับรอบคันเลยนะครับ รอบคันเลยนะครับสวยงามครับ เป็นยังไงบ้างครับหล่อเลยนะครับถ้าสนใจยังไงนะฮะทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามานะฮะน้าแป๊ะฝากเบอร์นิดนึงนะครับศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามนะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับแป๊ะนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะ พี เอ อี หก ห้า แปด หก นะฮะ พี เอ อี หก ห้า แปด หก นะครับ หรือฝากเบอร์อีกทีนะฮะศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม น้าแป๊ะยินดีให้คำปรึกษานะฮะทุกเรื่อง นะฮะทุกเรื่องราวนะครับเอ่อน้าแป๊ะก็มีความชำนาญนะฮะเป็นกูรูทางด้าน Mu-X โดยเฉพาะตัวใหม่นี้เลยนะฮะฝากด้วยนะครับแล้วก็ไว้ฝากกันไว้คลิปหน้าด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับยังไงวันนี้น้าแป๊ะลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ฝากที่ติดตามน้าแป๊ะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ